ผมจะไปแบบว่าดูเกี่ยวกับแบบว่าใน TikTok ที่เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละก็อยากจะบอกว่าวัตถุดิบในวันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าแอป TikTok นะครับมีแบบว่าสาวๆอยู่ใน TikTok อะไรเงี้ยที่แบบคอสเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรประมาณนั้นโอ้โหน่ารัก เฮ้ยเชี่ยน่ารักว่ะ เฮ้ยน่ารักมากอ่ะโอ้โห โอ้โห เจอแล้วกูเจอแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับที่ช่อง Dag studiO ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะเออก็ผ่านปีใหม่มาแล้วนะครับทุกคนก็ชีวิตนี้ผมก็ไม่มีอะไรทุกคนนะนอกจากเรียนถ่ายคลิปนอนกินขี้ปี้นอนนะครับอ่านั่นแหละก็บอกว่าได้ปีพักไปผ่อนปีใหม่ใช่ไหมทุกคนก็อยากจะบอกว่าผมก็น่าจะมีแบบ reaction หรือว่ามีแรงมีอะไรว่าครีเอทีฟเยอะขึ้นนะครับทุกคนนะได้บอกว่าพักผ่อนสักทีอะไรอย่างเนี้ยหายเหนื่อยแล้วก็มาทำงานเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นนะขอขอบคุณทุกคนนะที่ได้แบบสามร้อย sub อะไรอย่างเนี้ยเออก็ขอขอบคุณด้วยทุกคนนะเออรัก รักมาก รักมากเลย ก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนนะก็ไม่ใช่คลิปที่แบบว่าตลกหรือเฮฮาก็ไม่รู้สินะทุกคนไม่รู้เหมือนกันก็เป็นคลิปที่แบบว่าทุกคนสายแบบว่าญี่ปุ่นคิโมจิคืออีไตนี่น่าจะรู้นะครับทุกคนนะเออเห็นปกคลิปมันมึงก็น่าจะเข้ามาแล้วใช่ไหมนั่นแหละเออก็บอกกันนั่นแหละกูเลยต้องทำคลิปนี้ไงเออก็คือแบบว่าผมจะไปแบบว่าดูเกี่ยวกับแบบว่าใน TikTok ที่เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละชอบทุกคนนะเออผมชอบหนังเรื่องนี้มากก็จะเป็นแบบว่าเป็นหนังที่แบบว่าโคตรดีทุกคนนะโคตรดีโคตรดีโคตรดีโคตรโคตรดีอะทุกคนเออถ้าตามเนื้อเรื่องทุกคนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละเออก็กลับไปดูเองนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ที่แน่ๆทุกคนนะที่คอนเทนต์นี้มาได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมว่าผมไปเจอแบบว่าผมไปเจอใน YouTube ทุกคนนะมันแบบเป็นกระแสดังๆอะไรเนี้ยเพราะว่าหนังมันมาใหม่ใน Netflix แล้วก็เข้าโรงหนังอะไรเนี้ยมันเป็นหนังเกี่ยวกับอสูรนะทุกคนเออดาบพิฆาตอสูรประมาณเนี้ยเออดูดิแบบคนทำแบบวิวเยอะมากทุกคนดูดิแต่ละคนนะทุกคนดูดิแบบวิวเยอะทุกคนดูดิคนนี้ดูอะไรนี่อันแรกอ่ะเออเป็นพันอันนึงล้านกว่าอันนึงล้านวิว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 เอออะไรมันนั่นแหละนั่นแหละคือเหตุผลที่กูต้องมาทำแบบนี้ไงเออนั่นแหละวัตถุดิบในวันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าแอป TikTok นะครับทุกคนนะเออเพราะว่า เหงาๆอ่ะทุกคนเออช่วงกักตัวไม่มีทำอะไรหรอกเออก็มาดูอันนี้แหละอาจจะอยู่ยาวอันนี้เลยประมาณนั้นมีแบบว่าสาวๆอยู่ใน TikTok อะไรเงี้ยที่แบบคอสเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรประมาณนั้นนะครับทุกคนนะเออก็ถ้าใครชอบก็กดติดตามตอนนี้เลยก็ได้นะเออแล้วเข้าไปดูกันเลยนะครับทุกคนนะเออไป ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะ search ว่าดาบพิฆาตอสูรอะไรประมาณนั้นแหละเออก็โดอาบัวดาบอ่าเฮ้ยเห็นไหมทุกคนมันดังขนาดไหนอะเออแบบดูดีแค่ search ดาบมันก็โผล่อันแรกทุกคนนะเออดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ดาบอสูรศึกรถไฟอยู่นิรันดร์ดาบพิฆาตอสูรซามูไร movie อะไรอย่างเนี้ยเออร้องเพลงก็มีนะเออซื้อยาคูหน้าเลดูอะไรนั่นแหละเข้ามาแรกก็แบบเฉยๆนะเออก็มันแบบตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้ผมก็จะเริ่มไล่ดูตั้งแต่อันแรกจนถึงอันสุดท้ายอะไรประมาณนั้นแหละ นี่เพลงมันว่ะยังไม่ว้าวนะครับทุกคนนะเออเพราะว่าผมลืมบอกไปว่าถ้าผมว้าวอันไหนผมจะกดหัวใจนั้นนะครับทุกคนนะเออก็มาลองดูกันว่าหัวใจผมจะมีให้ใครบ้างอะไรมานั้นแหละเออพอดีว่าพี่ก็ให้หัวใจน้องยากๆอยู่นะเออนั่นแหละ เฮ้ยเพลงมันว่ะ ชงชิงชาลาชิงชงชาลาชิงชง เพราะเพราะนะครับทุกคนนะเออแต่ว่ามันยังไม่ว้าวนะครับอ่ะ เฮ้ยมึงดันเลยว่ะ เฮ้ย <laughs> เชี่ยตัดเป็นโคตรโหดอะ ตัดโหดมากทุกคนเออแบบเฮ้ยนับนับถือเลยอะเฮ้ยว้าวหัวใจทุกคนเออหัวใจละเขาแบบตัดแบบแต่ละช็อตทุกคนนะเอามารวบด้วยกันก็ อะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยไม่ธรรมดานะทุกคนนะเออติดตามได้นะครับอ่าอะไรเนี่ยโนโนลีอ่าโนลีบอกไม่รู้นะอ่านั่นแหละก็ติดตามกันได้นะมีแต่คลิปอะไรพวกนี้แหละดูดิเราคอสเพย์อะไรประมาณนั้น เซลายๆมันชื่ออะไรวะกียูอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้แล้วกูรู้แล้ว กูรู้แล้วกูรู้แล้วอะไรวะเนี่ยถ้าทุกคนเป็นคนไทยใช่ไหมทุกคนทุกคนต้องได้ยินเพลงนี้นะครับทุกคนนะเอออย่าบอกว่ากูไม่รู้นะเออว่ากูฟังทุกครั้งเลยนะประเทศไทย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตำรวจล้อมหน้าบ้านกูแน่เอ๊ะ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 กูเลิกทำแม่งเสียงคุกชิบหายเลยเอ้ยได้ไหมทุกคนเอ้ยใช้ได้ว่ะยัดแค่ใช้ได้ว่ะหัวใจละเออ เชี่ยใครวะแทดูทีละโลอะไรเนี่ยเออเอ็กเอ็กอะสาวๆในดาบพิฆาตอสูรสวยที่สุด
โคโจทินุบุค่ะฮันโดติมิซึริค่ะจิโอริคานาโอโคโจค่ะ
โอ้โหน่ารัก
และฉัน
เฮ้ยเชี่ยน่ารักว่ะเฮ้ยน่ารักมากอ่ะ
ฮามาโดะเนซึโกะ
โอ้โห
ค่ะโคโจทินุบุค่ะฮันโดติมิซึ
โอ้โห
ริค่ะ
นี่ชอบคนเนี้ยเฮ้ยชื่ออะไรวะเฮ้ยทุกคนบอกผมหน่อยนะผมจะได้ไปติดตามเออตัวการ์ตูนตัวนี้เอาคนนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันบอกว่าใครสวยที่สุดในคลิปนี้น้ำโหวตครับนะอ่านคนนี้นะ เฮียเพลงเพราะว่ะเพลงเพราะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้น่ารัก เฮียวาดรูปโคตรสวยอ่ะเฮ้ย วาดเองเหรอหรือโหลด โอ้โหโอ้โหเฮียเนซึโกะเคดูทุกคนน่ารักมากอ่ะเฮ้ยเฮียถ้ากูแบบถ้ากูมีแฟนกูจะให้แฟนกูคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรบอกใครนะกูเล่นไอ้สัส
หน่วยพิฆาตอสูรเสาหลักแมลง โคโจชิโนบุค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตายไปแล้วแบบนี้คงจะไม่ได้ยินที่พูด
ชื่อเพลงมันว่ะกูชอบเพลงเลยแหละทุกคนเออ
เด็กๆกับพี่สีไปซื้อกับข้าวมาให้แล้วนะ อยู่บนโต๊ะ ใคร จะใครล่ะ ก็พี่สีไง เด็กๆไปกับพี่สีมา
ไอ้เหี้ยโคตรปวดเลยเฮ้ยตัดต่อดีว่ะแบบตัดภาพอะไรเนี้ยเออแบบผลแบบมีแบบว่าแบบเขาเรียกว่าแอนิเมชันนิดนึงอะไรมันนั้น
หาอะไรอยู่หรอ
ไอ้เหี้ย ยึดแม่รถโคตรเร็วเลยเหี้ยไอ้เหี้ยทุกคนทุกคนมาได้ยินไหมอะไรนะเธอหาอะไรอยู่แล้วก็มีเพลงแบบพิมพ์มาหาอยู่ไรเด็กหาอะไรเด็ก
มีอะไรอีกไหม ขอแค่
กล้วยปิ้งไม่มีการ์ตูนเลยว่ะ
หนีไปซะเนซึโกะ
นี่มันซาดสึโกะ
หนีไปซะ วิ่งเร็วเข้า
วิ่งแล้วไอ้สัส
อย่าให้ถูกจับได้เชียวนะรีบวิ่ง
วิ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยสลบเลยเหี้ยยังไงต่อชิบหายแล้วมึง วิ่ง เฮีย
ตัวหดลงจนกลายเป็นเด็กเหรอ
นี่การ์ตูนโคตรแบบน่าดูอ่ะเอออันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนนะผมไม่เคยดูแบบว่าพวกเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรผมไม่เคยดูเลยทุกคนไม่เคยเลยอ่ะเออโนอ่ะทุกคนผมไม่เคยดูอ่ะเออเฮียเดี๋ยวปิดคลิปทุกคนนะเออเดี๋ยวไปดูกันอะไรแบบนี้เออเฮียเฮ้ยน่าดูอ่ะเฮ้ยชอบชอบชอบเดี๋ยวออกจากตัวการ์ตูนดีกว่านะเออเดี๋ยวผมจะแบบว่าเปลี่ยนแบบเฟสนะครับทุกคนนะเป็นเป็นเฟสแบบว่าสิบห้าบวกอะไรวันนั้นแหละเออก็จะแบบว่าดูคนนะครับทุกคนนะเออแบบดูดูสาวอ่ะเออพูดเลยทุกคนกูดูสาวอ่ะเออพูดง่ายๆกูยอมแล้วโอ้มีคนนึงมีคนนึงใครวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวกูหาดีกว่าเออกูหาคนแล้วเนี่ยอืมอะไรวะเนี่ย
ที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น โอเค very good ผมไม่ได้สั่งอันนี้ โอเค very good เขาก็บอกแล้วไงไม่ได้สั่ง very very good นายจะไปไหนอะ
<laughs> ไอ้ มุกอะไรวะโอเค very good คืออะไรวะแบบเล่นคำเหรอวะก่อนนู้นหน่อยก็ได้ครับอะไรเนี่ย กอดพี่หน่อย
ไม่อะครับ หน้าเหมือนผัวคุณเหรอ
ไอ้ โดนด่าแล้วทุกคน มองอะไรครับ นั่นมันพวกคุณเหรอ ไอ้เหี้ยมันตกใจเลยเมื่อกี้นึกว่าอะไร
วัดระดับความติ่งของคุณเวอร์ชั่นดาบพิฆาตอสูร
อ่าโอเค
เอานิ้วลงหากคุณอ่านมังงะหรือว่าการ์ตูนทั้งหมดเท่าที่มีอยู่แล้ว
กูไม่อ่าน
เอานิ้วลงหากคุณดูอนิเมะทั้งหมดเท่าที่มีอยู่แล้ว
กูไม่อ่าน
เอานิ้วลงหากคุณสามารถพูดชื่อของเสาหลักทั้งเก้าคนได้
ไม่พูด
เอานิ้วถ้าคุณมีนิ้วลงมากกว่าห้านิ้ว คุณคือแฟนพันธุ์แท้ของคิเม
เขาบอกว่าถ้านิ้วลงห้านิ้วแสดงกูเป็นแฟนคลับ ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคลับนี่หว่าคุณเหลือนิ้วก้อยนิ้วเดียวทุกคนกูจะได้ห้าแล้วอ่ะเออ
ใครที่คิดจะสู้เมีย ความคิดนี้เป็นความคิดที่ผิดมาก
เออ เออ
คำว่าเมียแปลมาจากภาษามนุษย์ต่างดาวว่านักรบ
จริงเหรอ
อาวุธที่แสนจะคิดได้ของมันคืออะไร
มีด
ไม้แขวนเสื้อ สอง มีดอิโต้และสามบัตรเครดิตเรา
นั่นไงกูว่าละ
คือมึงตายแน่นอน มึงก็เลือกเอาระหว่างตายอย่างมีเกียรติกับเลือกกราบเมียเพื่ออนาคต
สู้ครับผมสู้ครับ เพราะกูไม่มีครับนั่นแหละเออ <laughs> รอเลยทุกคนเออไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละแล้วแต่สถานการณ์ทุกคนนะคนเราต้องเคารพซึ่งกันและกันนะครับทุกคนนะเออนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละ อยู่ร้องเพลงว่ะ มีร้องเพราะด้วยทุกคนนะเออแบบติดตลกเฉยๆแค่นั้นเองอะร้องเพราะอยู่นะทุกคนผมได้ยินเมื่อกี้เสียงแบบไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยน่ารักชิบหายเลยเชี่ยน่ารักว่ะอะไรวะพ่อจ๋าไม่ดราม่านะรีเทนเนอร์เลนนะคะอุ้ยน่ารัก อุ้ย ไลค์เลย มีไอจีป่ะวะมันต้องมีดิเปิดดูก่อนแค่มีไอจีด้วยโอ้โหคนตามใน TikTok ทุกคนดูดิต้องเข้าในไอจีทุกคนนะเออขนาดนี้แล้วอ่ะเราต้องเข้ามาในไอจีแล้วป่ะโอ้โห เชี่ยน่ารักจริง โอ้โหโอ้โหรวยอ่ะ ผมชอบเนซุโกะอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนนะเออแบบเห็นคนนี้คอสแล้วผมชอบมากละเออก็ติดตามได้นะทุกคนนะเออพี่คนนี้นะมันมีอย่างอื่นทุกคนอยากดูอย่างอื่นนะแบบแบบแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออผมอยากดูผู้หญิงเออมีเปล่าอ่ะนี่ไงกูเจอแล้วแบบกดเข้าไปดูเหมือนเดิมน้องๆ เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงวะดูดิทุกคนดูให้ดีนะคิดว่าทำไม่ได้วะลองทำดีวะ โอ้โหโอ้โหเจอแล้วเจอแล้วหืมคลิปกูไม่เปลี่ยนแนวแล้วทุกคนเปลี่ยนแนวคอสเพลย์เป็นแนวดูสาวเลยเว้ยเนี่ย น่ารักน่ารักน่ารัก โอ้โหมาส่งหัวใจกูด้วยโอ้โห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 เจอแล้วกูเจอแล้วโอ้โห กูเจอสาวอยู่อะไรวะเฮียเขาชอบที่อะไรวะเอาแล้วเอาแล้วมึง
だから走るである。俺が来た。
โอ้โหโอ้โหกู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 
かわいそうに。おいおい、かっこいいわ。信用しない。早く下がって。
โอ้ยน่ารักจริงเฮียน่ารักแบบโอ้โหเชี่ยน่ารักจริงว่ะมีปะวะมันต้องมีแล้วล่ะเออนั่นไงเอ้ยดูก่อนอืมไม่เบาไม่เบาอุ้ยเฮ้ยน่าจริงอ่ะโอ้น่ารักคนประเทศอะไรวะเนี่ยเกาหลีเหรอหรือคนไทยวะถ้าคนไทยเนี่ยกูอึ้งเลยกูบอกเลย โอ้ยเฮ้ยเก่งอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าทำเองหรือว่าอะไรหรือว่าซื้อมาแล้วก็มาแต่งเฉยๆแต่ว่าทำเองถือว่าโคตรสุดยอดนะครับทุกคนสุดยอดแบบโคตรโคตรสุดยอดจริงๆอ่ะผ่านไม่ได้เลยผู้ชายสมัยนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจวาร์ปเองอ่ะจงเรียกกูว่าพระเจ้าซะนั่นแหละอ่าไอจีนะครับอ่าดูจากชื่อนะครับน่าจะเป็นแบบคนเกาหลีหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะมันมันมีภาษาเกาหลีด้วยอะไรประมาณนั้นคนตามห้าหมื่นนะครับอ่าเป็นเกี่ยวกับแบบว่านางแบบอะไรประมาณนั้นนะเออสมควรแล้วคนน่ารักขนาดนี้อ่ะเออโอ้โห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  แต่ละรูปแต่ละรูปแต่ละรูป ทำไมก็ต้องมาถึงจุดนี้ได้วะทุกคนจุดที่กูเขินขนาดนี้เชียเยี่ยเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะโอ้โห baby baby อ่า baby face baby face หัวใจหลวดเออหัวใจเลือดหัวใจเลือดหัวใจเลือดที่เขาดูคลิปนี้กูเชื่อกูกูเป็นบ้าแน่ๆเลยไอ้เหี้ยแม่งคอนเทนต์กูเปลี่ยนเลยเหี้ยจากดูอะไรไม่รู้กลายเป็นแบบส่งสาวแล้วไอ้เหี้ย
Are you gonna jump? Don't jump.
อะไรห้ามโดด
Pussy. Oh, I'm sorry.
อ๋อมันเอาเสียงคนกำลังเล่นกับแมวอะไรนี้มาใส่เนี่ยเฮ้ยสร้างสรรค์สร้างสรรค์นะอะไรวะเนี่ยมีอีกด้วยโอ้โหมีสองคลิปเลยเหรอวะดูต้องดูสักหน่อยแล้ว ต้องต้องต้องเป็นคนยังไงทุกคนตามคลิปแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกลัวแบบกูกลัวแบบสาวๆที่ไปดูคลิปนี้อะไรเนี่ยแบบกลัวด่ากูเกินครึ่งอะทุกคนนะเออแบบเฮ้ยออมมึงทำอะไรมึงดูแต่ผู้หญิงไม่ดูผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเอออยากจะบอกว่ากูก็เป็นพลเมืองที่ดีนะครับผมเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีนะครับผมก็จะดูสักนิดนึงนะครับทุกคนนะเออแบบว่าเออหอมปากหอมคอหน่อยนะเอออ่าคอสดาบอสูรจะมันจะโผล่ปะวะไม่รู้เหมือนกันนะจบทุกคนนะมันไม่มี <laughs> ไม่มีว่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะเออได้ดูบอกว่าผมได้ดู reaction เกี่ยวกับคอสเพย์เออเขาเรียกว่าอะไรดีนะคอสเพย์ดาบพิฆาตอสูรอะไรประมาณนั้นก็อยากจะบอกว่าเออ กูกูดูแต่สาวเออกูยอมรับ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนนะก็เกี่ยวโคสเพลย์ก็เหมือนกันนะครับทุกคนต้องเข้าใจผมด้วยนะครับทุกคนนะช่วงนี้กูเหงาไงเออก็สรุปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ได้ออกแบบใน TikTok แล้วให้ผมดูอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็อยากจะบอกว่าติดตามคนที่ผมดูกันได้นะครับทุกคนนะหาช่องทางกันเองนะครับนั่นแหละปีใหม่นะครับทุกคนนะเออผมก็จะกลับมาแบบว่าถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะอาจจะไม่สนุกก็ไม่รู้เหมือนกันนั้นแล้วแต่คนมองถ้าใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะเออในปีสองพันยี่สิบ เฮ้ยนี่สกอน่ารักก็จักจักแล้วสกอเยอะเยอะจ้าเยอะ